สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้เนี่ยขอนำเสนอเรื่องราวจุดกำเนิดแห่งเอลกลาซิโก ซึ่งเอลกลาซิโกนะครับจะมีการแข่งขันกันในวันนี้ซึ่งจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราโดยคราวนี้ครับเตะกันที่สนามคัมป์นูรังเหย้าของเจ้าบุญทุ่ม Barcelona นั่นเองนะครับโดยเอลกลาซิโกนะครับสำหรับในวันนี้ที่จะลงเตะกันเนี่ยเป็นเอลกลาซิโกครั้งที่ 245 ครับลงเตะกันมาอย่างยาวนานโดยทั้งคู่เนี่ยลงเตะโดยเฉพาะในลาลิก้าเนี่ยกันมาแล้ว 181 ครั้งนะครับเป็นชัยชนะที่ใกล้เคียงกันมากๆ Madrid เนี่ยชนะไป 73 Barca ชนะไป 72 เจอในโกปาเดเลมา 36 ครั้งครับเป็น Madrid เนี่ยชนะไปได้ 12 Barca ชนะไป 16 แล้วก็เจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกมาด้วยนะครับเจอกันมาทั้งหมดเนี่ย8 ครั้ง Madrid ชนะไป 3 Barca ชนะไป 2 รวมไปถึงซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาเจอกันมาแล้ว 20 ครั้ง Madrid ชนะไป 8 Barca ชนะไป 6 นะครับ 244 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย Madrid ชนะไป 96 Barca ชนะไป 96 เสมอไป 52 ต้องมาดูนะครับว่าค่ำคืนวันนี้ 3 ทุ่มจะมีใครเอาชนะกันได้หรือเปล่าหรือว่าจะเสมอกันไปอีก 1 เกมนะครับซึ่งถ้าพูดถึง โทรฟี่ ลาลิก้าสเปนเนี่ย Barcelona ยุคหลังๆก็คว้าถ้วยได้บ่อยครั้งนะครับคว้าไปแล้ว 26 สมัยครับลาลิก้าสเปนส่วน Realmadrid เนี่ยคว้ามาทั้งหมด 34 สมัยโดยฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเป็นความสำเร็จของราชันชุดขาว Realmadrid ของกุนซือซินาดีน Zidane นั่นเองนะครับแต่ว่าผลงานของ Madrid เนี่ย2เกมล่าสุดครับทั้งในเกมลาลิก้าสเปนก็แพ้ต่อกาดิสน้องใหม่รวมไปถึงแพ้ต่อชัคตาโดเนสคาบ้านซะด้วยซ้ำแพ้ไป 2-3 เรียกว่า2เกมที่ผ่านมา Madrid พ่ายแพ้ทั้ง2เกมซึ่ง Madrid ที่พ่ายแพ้เนี่ยก็เพราะว่าไม่มีเซคิโอ รามอสสุดยอดแนวรับพันดุพันโหดซึ่ง Madrid เนี่ยพ่ายแพ้ถึง7จาก8เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อไม่มีเซคิโอ รามอสอยู่ในทีมนะครับโดยคู่นี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเจอกันมายาวนานแล้วก็หลายครั้งมากๆแล้วโดยครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยเป็น Barcelona ชนะไปได้ 3-1 ครับตั้งแต่ 13 พฤษภาคมปี 1902 นะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นราชาชุดขาว Realmadrid ชนะไปได้ 2-0 เมื่อ 1 มีนาคมในปี 2020 แล้วก็ผลที่ขาดลอยที่สุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปครับในโกปาเดเล 19 มิถุนายน 1943 Madrid เอาชนะ Barcelona ไปได้ 11 ประตูต่อ 1แต่นั่นมันก็ยาวนานมากๆมาแล้วนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่า2ทีมนี้ครับจะโกรธจะเกลียดจะเครียดจะแค้นกันยังไงก็แล้วแต่แต่มันก็มีนักเตะครับที่เคยเล่นทั้ง2สโมสรทั้ง Barca และก็ Madrid กันมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นอัลฟองโซเปเรสซามูเอลเอโตโรเบิร์ตโปซิเนสกี้หรือเซริเก้จอร์จี้ฮาจีหลุยส์ฟีโกอาเบโตเซเรเดสโรนัลโดอาร์ไนหรือว่าฮาเวียร์ซาบิโอลา จริงๆมันก็มีหลากหลายคนนะครับแต่ว่าผมยกมาที่มันยุคนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาไปดูจุดเริ่มต้นของศึกอันสุดยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าเอลกลาซิโกนี้นะครับคำว่าเอลกลาซิโกเนี่ยได้ถูกบัญญัติมานานแล้วนะครับและก็ถูกขนานนามแทนการพบกันระหว่าง Barca และก็ Madrid โดยทั้งสองทีมครับเป็นตัวแทนของแคว้นกันเลยทีเดียวครับ Barca เนี่ยเป็นตัวแทนจากแคว้นกาตาลุญญาส่วน Madrid เนี่ยเป็นตัวแทนจากกาสติยาแน่นอนที่สุดนะครับหากใครเป็นคอฟุตบอลพันธุ์แท้เนี่ยย่อมรู้ว่าเกมฟุตบอลเกมนี้มันยิ่งใหญ่มันมีศักดิ์ศรีค้ำคอมันมีอะไรที่มากกว่าคำว่าฟุตบอลครับทีมคู่อริในหลายๆประเทศเนี่ยมาพบกันด้วยเหตุผลที่ว่าเกมฟุตบอลคู่นี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เดิมพันที่ไม่ใช่ตัวเงินและเป็นการเดิมพันที่มีค่ามากกว่าศักดิ์ศรีแต่มันหมายถึงการเดิมพันด้วยชาติกำเนิดการเมืองวัฒนธรรมประเพณีภาษาที่ล้วนแต่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและลึกซึ้งเป็นอย่างมากทีเดียวครับในอดีตเนี่ยแคว้นกาตาลุญญาซึ่งมี Barcelona เป็นเมืองหลวงได้ถูกทั้งฝรั่งเศสและก็สเปนข่มเหงมาโดยตลอดแต่ก็พยายามต่อสู้ยืนหยัดจนมีถึงทุกวันนี้ได้ปัจจุบันเนี่ยแคว้นกาตาลุญญาก็ได้รับการยอมรับจากรัฐบาลสเปนให้มีรัฐบาลท้องถิ่นที่สามารถปกครองตนเองได้นะครับโดยคำว่ากาตาลุญญาเนี่ยก็ถือเป็นความขัดแย้งได้เช่นเดียวกันระหว่างแคว้นกาตาลุญญากันและก็กาสติยาที่มี Madrid เป็นเมืองหลวงคำว่ากาตาลุญญาเนี่ยซึ่งเป็นภาษากาตาลันนั้นมีการสันนิษฐานนะครับว่ามีรากศัพท์และก็ความหมายเดียวกับกาสติยาซึ่งแปลเป็นไทยแล้วก็หมายความว่าเมืองแห่งคฤหาสน์ซึ่งทำให้พอได้รู้ว่าในอดีตทั้งสองแคว้นมีความเจริญรุ่งเรืองมานานแล้วนะครับย้อนกลับไปครับในปี 1928 เนี่ยสมาชิกผู้ก่อตั้งฟุตบอลลีกของสเปนจำนวน 10 ทีมได้เริ่มแข่งขันฟุตบอลอย่างเป็นทางการครั้งแรกในสเปนและเป็น Barcelona ที่คว้าแชมป์ไปได้ในตอนแรกครับนั่นเป็นการคว้าแชมป์ในรายการที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินสเปนของทีมที่ก่อตั้งมานับตั้งแต่ปี 1899 หลังจากนั้นก็เป็นการเรืองอำนาจของแอตเลติกบิลเบาทีมที่เก่าแก่ในลาลีกาสเปนที่ฟาดแชมป์คว้าแชมป์เป็นว่าเล่นครับอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดคาดฝันของโลกมันก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดสงครามการเมืองของสเปนและก็เป็นฝ่ายเผด็จการของนายพลฟรังโกที่ได้ครองอำนาจไป โดยนับตั้งแต่ยุคเรืองอำนาจของนายพลฟรานซิสโก ฟรังโกอดีตผู้นำเผด็จการของสเปนก็เป็นยุคที่มีการจุดประกายให้ฟุตบอลคู่นี้ดุเดือดเป็นต้นมาครับเนื่องจาก Barcelona ถูกนายพลฟรังโกเนี่ยจ้องทำลายนับตั้งแต่ได้เรืองอำนาจภายใต้นโยบายสเปนเป็นหนึ่งเดียว นโยบายนี้เนี่ยได้พยายามรวมหลายแคว้นให้เป็นสเปนเดียวโดยมุ่งให้แคว้นกาสยาเป็นแดนสวรรค์แดนคฤหาสน์เลยครับแต่นโยบายที่เดินไปผิดทางเนี่ยก็ด้วยการที่กดขี่ข่มเหงแห่งประชาชนการละเมิดสิทธิต่างๆรวมทั้งการห้ามพูดภาษาท้องถิ่นและห้ามใช้ธงประจำแคว้นทำให้สองแคว้นที่มีความเป็นชาตินิยมสูงมากๆกาตาลุญญาและบาสได้พยายามต่อสู้มาโดยตลอดจนกระทั่งการต่อสู้จบลงและก็สิ้นลมหายใจของนายพลฟรังโกและการอัญเชิญกษัตริย์ฮวนกาลอสขึ้นครองราชย์นั่นเอง โดยเหตุการณ์จุดชนวนครั้งแรกครับย้อนกลับไปปี 1936 ครับเมื่อโคเซสซูโยอดีตประธานสโมสรของ Barcelona ถูกลูกสมุนในกองทัพของนายพลฟรังโกลอบสังหารนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนฟุตบอลสะเทือนใจเป็นอย่างมากนอกจากนี้นายพลฟรังโกได้แต่งตั้งคนใกล้ชิดเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานสโมสรของ Barcelona เพื่อที่จะทำลายสโมสรฟุตบอลแห่งนี้จนเกือบทำให้สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้เกือบล้มละลายมาแล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่อย่างไรก็ตามครับคนสนิทของนายพลฟรังโกก็ทนแรงกดดันจากชาวกาตาลุญญาไม่ไหวยอมหลีกทางให้กับเอนริกปิเนโรเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนสำหรับชื่อของคนสนิทนายพลฟรังโกนั้นในอดีตเนี่ยสโมสรเคยจารึกชื่อไว้ว่าดำรงตำแหน่งประธานสโมสรแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการลบทิ้งไปแล้วส่วนปัญหาการเงินของ Barcelona ในเวลานั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากประเทศเม็กซิโกทำให้รอดพ้นวิกฤตทางการเงินคราวนั้นทุกวันนี้ครับ Barcelona ก็ยังไม่ลืมบุญคุณของชาวเม็กซิกันที่เคยยื่นมือมาช่วยพวกเขาในเวลาที่ตกระกำลำบากครับแล้วก็อาจจะได้เคยเห็นดอสซานโตสหรือว่าราฟาเอลมาเกสเคยมาค้าแข้งอยู่กับ Barcelona นั่นเองนะครับคราวนี้มาดูในเรื่องของนักเตะกันบ้างนะครับใครที่จะย้ายจาก Barca ไป Madrid โดยตรงเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นเดือดเป็นร้อนกันอย่างมากเรียกว่ามันเป็นอะไรที่โคตรโกรธโคตรเกลียดฟีโก้ก็เคยเจอมาแล้วครับโดนปาหัวหมูลงมาเลยทีเดียวแต่มันก็มีแบบว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ย้ายโดยตรงครับอย่างโรนัลโด R9 เนี่ยเคยอยู่กับ Barcelona แล้วก็ย้ายไปร่วมทีมหลากหลายลีกอะไรมากมายครับแล้วก็กลับมาสู่ Realmadrid โดยในแง่ของการย้ายทีมจาก Barca ไป Madrid จากประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมีนักเตะเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ชาวเบลากราน่ายังอ้าแขนต้อนรับอยู่แม้ว่าจะย้ายไปอยู่กับ Realmadrid ที่แฟนบอลทีมอื่นต่างตราหน้าว่าเป็นทีมรัฐบาลเนื่องจากนายพลฟรังโกพยายามทำทุกวิถีทางให้ Realmadrid ได้แชมป์ลาลีกาโดยนักเตะคนนั้นชื่อว่าโคเซฟ ซามิติเออดีตมิดฟิลด์ที่ถูกรัฐบาลของนายพลฟรังโกทรยศหลังจากย้ายไปที่ Realmadrid โดยการเนรเทศไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสหลังจากนั้นเนี่ยโคเซฟ ซามิติเอก็ได้กลับมาช่วย Barcelona โดยการทำหน้าที่ผู้จัดการทีมในปี 1944 ถึง 1947 รวมทั้งเป็นแกนนำในการพาตัวราดิสลาวคูบาล่าตำนานของ Barcelona ให้มาค้าแข้งในรั้วเลือดหมูน้ำเงิน Barcelona อีกด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวในอดีตนะครับที่ Barcelona เนี่ยโดน นายพลฟรังโก้นะครับกลั่นแกล้งมาแล้วต่างๆนานาคนก็อาจจะคิดนะครับโอ้โหทำไมถึงทำอะไรกันได้ดุเดือดเลือดพล่านแล้วก็โหดร้ายมากขนาดนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็คงจะคิดนะครับว่าโอ้โหทำไม Barcelona เนี่ยมีแก่โดนแกล้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยชาวกาตาลุญญาก็เคยทำให้แฟน Madrid โกรธแค้นเช่นกันเพียงแต่เมื่อเทียบเหตุการณ์และก็ความรุนแรงเนี่ย Barcelona เป็นฝ่ายถูกกระทำบ่อยครั้งและรุนแรงมากกว่านะครับโดยเหตุการณ์ที่ชาวกาตาลุญญาทำให้แฟน Realmadrid โกรธแค้นเนี่ยก็คงจะมี2เหตุการณ์หลักๆครับย้อนกลับไปปี 1916 มีรายงานจากทางการสเปนนะครับว่านักเตะรายหนึ่งของ Madrid ถูกยิงเสียชีวิตในแผ่นดินของกาตาลุญญาแต่ก็ไร้หลักฐานว่าถูกยิงด้วยสาเหตุอะไรเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1930 ครับในเกมฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศระหว่าง Realmadrid เจอกับแอตเลติกบิลเบาผลเนี่ยคือ Realmadrid พ่ายต่อทีมจากแคว้นบาสอย่างบิลเบาไปด้วยน้ำมือของผู้ตัดสินชาวกาตาลันและนี่คือเรื่องจริงที่กรรมการชาวกาตาลันคนนั้นตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมและก็ค้านสายตามากๆในตอนนั้นรวมไปถึงในยุคสมัยของนายฟรังโกครับผู้นำเผด็จการรายนี้เนี่ยพยายามที่จะเชิดชูทีมจากเมืองหลวงเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ในการประชาสัมพันธ์ PR นโยบายสเปนเป็นหนึ่งเดียวแต่การดำเนินนโยบายนั้นเนี่ยเน้นใช้ความลำเอียงเป็นหลักแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ย Realmadrid จะไม่ได้รับการเหลียวแลจากพลฟรังโกเท่าที่ควรเนื่องจากอดีตผู้นำสเปนให้ความสำคัญกับแอตเลติโก Madrid มากกว่าแต่สายน้ำมันก็ได้เปลี่ยนกระแสชนิดที่ไม่มีวันไหลย้อนกลับไปเมื่อ Realmadrid ได้มีผู้นำที่ชื่อว่าซานติอาโกเบอร์นาเบลอดีตประธานสโมสรผู้ยิ่งใหญ่ของ Realmadrid จนทำให้สโมสรเนี่ยตั้งชื่อสนามเหย้าของ Madrid ในปัจจุบันตามอดีตประธานสโมสรในปี 1945 คนนี้โดยเบอร์นาเบลครับได้เข้ารับตำแหน่งผู้นำสูงสุดของ Realmadrid นายพลฟรังโกจึงหันมาสนับสนุนราชาชุดขาวทีมนี้และก็เป็นการตอบแทนความดีความชอบที่ประธานสโมสรในตำนานคนนี้เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับนายพลฟรังโกมาในช่วงของสมัยสงครามกลางเมืองสเปนหลังจากนั้น Realmadrid ก็ได้รับการหนุนหลังสนับสนุนอย่างออกหน้าออกตานั่นเองและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับระหว่าง Realmadrid กับ Barcelona ที่เจอกันทีไรในเอลกลาซิโกมันก็เดือดนะครับเคยได้เห็นซินาดีน Zidane เดือดมาแล้วโรนัลด์คูมันเคยเล่นในเอลกลาซิโกมาแล้วครั้งที่คูมันนั้นอยู่กับ Barcelona ต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันที่ไหนถ้วยไหนก็มันจริงๆครับและนี่ก็เป็นประวัติเรื่องราวของเอลกลาซิโกที่ผมนำมาฝากในวันนี้คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้คิดว่าเกมนี้จะมีใบแดงดูเดือดเลือดพล่านขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้ในเอลกลาซิโกครั้งที่ 145 นี้ คิดเห็นยังไงก็เมนมาได้คิดว่าผลสกอร์จะเป็นที่เท่าไหร่ก็ลองเม้นมาได้แล้วกันนะครับและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวประวัติความเป็นมาจุดกำเนิดของเอลกลาซิโกระหว่าง Barcelona และ Realmadrid นั่นเองนะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับในช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ